คำว่าความเชื่อซุมื้อนี้เอามาใช้กับคนสมัยใหม่บ่ค่อยได้แล้วล่ะ เพราะว่าคนสมัยใหม่เขาบ่ค่อยเชื่อ ระหว่างความเชื่อกับความถูกต้องนี่หมู่เจ้าสิเลือกเอาอันใดซั่น ยกตัวอย่างจั่งมีโพน โพนประจำหมู่บ้านจั่งซี้ พ่อแม่พากราบพาไหว้มาแต่น้อยเต้าใหญ่รุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่ ทุกปีต้องเลี้ยงเพิ่น แต่ว่าสถานที่หม่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นอยู่น่ะมันเป็นที่ส่วนบุคคลบัดนี้ มื้อหนึ่งมันขึ้นเป็นที่ส่วนบุคคลแล้ว เฮาสิไปกราบไปไหว้คือตะกี้ก็บ่ได้บัดนี้ ผู้ใดเข้าไปก็เจอข้อหาบุกรุกจั่งซี้ หมู่เจ้าสิเลือกเฮ็ดจั่งใดซั่นเอา ไปขอแล้วเจ้าของที่ดินเพิ่นบ่ให้นี่ แต่ว่าความเชื่อรุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นพาเฮ็ดคือต้องเลี้ยงเพิ่นทุกปีจั่งซี้ คันบ่เลี้ยงคนในหมู่บ้านก็สิตายต่อกันจั่งซี้ ก็ต้องเลี้ยงเพิ่นทุกปี แต่ว่าหม่องหั้นเป็นที่ส่วนบุคคลเขาบ่ให้เข้าบัดนี้ ผู้ใดเข้าไปเจอข้อหาบุกรุก ถูกจับปรับติดคุกจั่งซี้ หมู่เจ้าสิเลือกเอาอันใดซั่นเอา สิเลือกเอาความถูกต้องหรือว่าสิเลือกเอาความเชื่อซั่นดี คันหมู่เจ้าอยากยากกะ เออ กะบุกรุกเข้าไป เข้าไปกราบเพิ่น คันหมู่เจ้าบ่อยากยาก บ่อยากให้ไทเฮือนเจ้าของยาก แล่นหาทนอกทนายกะ ก็บ่เข้าไป สิเฮ็ดจั่งใดซั่นเอา อันนี้ความเชื่อกับความถูกต้อง ก็คือพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เคยตรัสไว้อยู่ดอก เพิ่นก็ยังว่า อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ห้ามมันบ่ได้ แม่นบ่คัน คือจั่งคนเฮานี่ล่ะ ตั้งใจเจ้าของว่าสิไปตายคักๆนี่ ถือเชือกไปแล้ว กูสิแขวนใส่คอเจ้าของ ห้อยใส่กกไม้ กูสิเมี้ยนเมาเจ้าของคักๆนี่ คิดว่าจั่งใดกูก็ตายคักๆแหละมื้อนี้ ตกยามบ่ตายมันก็บ่ตายเด้คน แขวนใส่ต้นไม้แล้วๆนี่ มอๆใจสิขาดนี่ ลิ้นเริ่มแงบออกแงบออกแล้วนี่ หันใจปะแงบปะแงบบัดนี้ คนมาพ้อพอดีบัดนี้ ไปเห็นเฮาห้อยต้นๆอยู่ ฟ้าวมาหอบเฮาขึ้นจั่งซี้ ใจกำลังสิขาด ใจก็เลยบ่ขาด เขาก็ฟ้าวเอาส่งโรงพยาบาล ส่งโรงพยาบาลได้ออกซิเจนได้หยังขึ้นมาแล้วบัดนี้ รอด บ่ตายบัดนี้ แต่ว่าสติสตังค์หากบ่คือเก่า เป็นคนสติหลุดไปเลยบัดนี้ เอามีดิ ผู้ลางคนตัดสินใจ มึงกูสิโดดขวางหน้ารถคักๆนี่แหละ กูสิเมี้ยนชีวิตเจ้าของมื้อนี้ล่ะ ผู้ลางคนคือจั่งซั้น ผัดรถมาผัดแล่นใส่หน้ารถบัดนี้ รถก็เติมเอาให้ บ่ตายบัดนี้ แต่ว่าหากพิการไปไสมาไสบ่ได้ นอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่บัดนี้ โอ้ย คนเฮา ฮอดยามสิบ่ตายมันก็บ่ตายอีหลีเด้ คือเพิ่นว่านั่นล่ะ คนเฮาคันบ่ถึงคราวมันก็บ่ตายเด้ ก็เว้าสู่หมู่เจ้าฟังนั่นว่า หมู่เจ้าสิเลือกเอาอันใด ระหว่างความเชื่อกับความถูกต้อง แต่กี้แต่ก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็พาเฮ็ดอยู่แล้ว ไหว้โพนผีหลอกเนาะ พอแต่มาเป็นที่ส่วนบุคคลแล้ว เข้าไปซุ่มสี่ซุ่มห้าซุ่มแปดบ่ได้ เข้าไปก็ถูกจับโลดแล้ว ข้อหาบุกรุกพู้นแหล้ว แม่นแท้หมู่เจ้าไปสู้กับคนมีเงินนี่ยากกว่าสิบอกให้ ความเชื่อกับความเชื่อตั๊ว สิมาสู้กับคนมีเงินก็ลองเบิ่งซั่นแหล้ว แต่ว่าซุมื้อนี้มันก็ดีจั่งหนึ่งล่ะ คนบ่ค่อยย้านกัน เพราะว่าเพิ่นมีโซเชียลเป็นหลัก เป็นแบ็คใหญ่ค้ำไว้เลยล่ะ โซเชียล ผู้ใดเขามีเหตุการณ์อะไรจับโทรศัพท์ขึ้นกล้องถ่าย บักนั่นละเรียบร้อย คันเผยความชั่วเจ้าของให้คนเห็นดอกหวา แม่นบ่คัน ผู้ละคนถืกด่าจนว่าปิดเฟซหนีพู้นแหล้ว เฮ้ย มนุษย์คนเฮาเนาะ จักสิว่าจั่งใด แม่นคือข่อยว่าบ่ซั่นเนาะ